ล้อซี่ลวดเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของน้ำหนักของตัววงล้อที่เบากว่า แล้วก็ความยืดหยุ่นล้อซี่ลวดก็จะมีมากกว่า เราจะสังเกตได้จากพวกรถวิบากเขาก็จะใช้ล้อซี่ลวดหมดเลย แต่ว่าล้อแม็กนะครับ ข้อดีของล้อแม็กก็คือมันจะมีเสถียรภาพของน้ำหนักของล้อแม็กเนี่ยที่ดีกว่า คือพูดง่ายๆว่าเวลาล้อแม็กมันหมุนนะมันจะมีการแกว่งของตัวล้อแม็กเนี่ยน้อยกว่านะ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นของทาง Honda นั่นก็คือ Honda Click Series แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัว 125 แบบครบทุกสีครบทุกรุ่น ซึ่งรายละเอียดของตัวรถของเขารวมถึงสเปค แล้วก็ราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพ เดี๋ยวจะพามาดู Honda Click นะครับ เป็น Click 125 นะ สีใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ล่าสุด 2023 ซึ่งเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นสีลวดที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นสีขาวกับสีดำนะครับ เขาจะมีแค่ 2 สีนะ แล้วก็รุ่นล้อแม็กก็จะมีสีดำสีแดง แล้วก็สีเทา ซึ่งรายละเอียดของตัวรุ่นระหว่างตัวล้อแม็กกับรุ่นล้อซี่ลวดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวล้อแหละที่แตกต่างกันอย่างแรก แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือตัวกุญแจที่รุ่นล้อซี่ลวดเนี่ยเขาจะได้กุญแจเสียบธรรมดานะครับ แบบนี้ นี่อันนี้ก็คือกุญแจเสียบของ รุ่นซี่ลวดนะครับ ส่วนตัว ล้อแม็กนะครับก็จะได้กุญแจแบบ smart key นะครับหรือว่ากุญแจรีโมท นี่ไงกุญแจ smart key กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็อย่างหนึ่งที่รุ่นล้อแม็กเนี่ยถูกตัดฟังก์ชันออกไปก็คือตัวคันสตาร์ทเท้านะครับ ในตัวรุ่นล้อแม็กจะถูกตัดออกไปเนาะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบครบทุกสีเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากทางด้านหน้าก่อนเลยก็คือตัว ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของคลิกเนี่ยทั้งตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวล้อซี่ลวดก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เป็นโคมแยกซ้ายขวานะฮะ ซึ่งดีไซน์ของคลิกเนี่ยสวยนะ แล้วก็ในคลิกตั้งแต่โฉมแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าที่ติดอยู่กับตัวคอนโซลด้านหน้าหมดเลย ส่วนไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็จะเป็น LED เช่นกัน และไฟหรี่ก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนคิ้วนะฮะ ซ้ายขวา แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็น LED นะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้ ทุกสีทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มีสติกเกอร์คำว่า Honda แล้วก็ข้างบนตรงนี้ตรงหน้ากากตรงแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นสีดำเช่นกัน ในตัวสีเทา ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ ชิ้นด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเช่นกัน บังโคลนสีเทา ส่วนในรุ่นสีแดง แดงเนี่ยก็จะเป็นแดง สว่างขึ้นมาจากโฉมก่อนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่สีแดงสดมาก ส่วนตัวผมว่าสวยนะ สีแดงเนี่ยมันเป็นแดงที่กำลังแดงพอดีเลย เป็นแดงมันนะ แดงเงาวิ่งวับสวยงาม ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ หน้ากากด้านบนเนี่ย ชิ้นบังลมซ้ายขวาสีแดงเช่นกัน ส่วนบังโคลนหน้าก็จะเป็นสีแดง ส่วนในรุ่นสีดำนะครับ ก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลย แต่ว่าเป็นสีดำมันนะ ชิ้นนี้สีดำ สีดำ สีดำหมดเลย รวมถึงแฟริ่งซ้ายขวาสีดำเช่นกันนะครับ ส่วนในรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ สีดำก็เหมือนกันนะครับ กับตัวรุ่นล้อแม็กนะ แต่ว่าด้านข้างตัวนี้เขาก็จะมีคำว่า125มาให้เป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับ ส่วนบังโคลนหน้าก็เป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็มีคำว่า Combine Brake เหมือนกันด้วย แล้วก็สีขาวนะครับ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีขาวมันนะ เป็นสีขาวสวยนะ สีขาวมุกเป็นลุ้งๆนะครับ แล้วก็บังโคลนสีขาวเช่นกัน ส่วนตัวสีของโช้คอัพเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีดำแบบ powder coat นะฮะ ก็คือเป็นสีที่ยึดติดกับตัวเนื้อโลหะ โดยใช้พันธะทางเคมีเนาะ ส่วนชิ้นนี้นะครับ แฟริ่งชิ้นนี้ก็จะเป็นสีดำด้านทุกสีเลยนะ แล้วก็รวมถึงตัวหลังบังโคลนด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำด้านเช่นกัน รวมถึงตัวพื้นนะฮะ พื้นพักเท้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นพื้นเรียบ ซึ่งข้อดีก็คือมันสามารถขึ้นลงรถได้ง่าย บรรทุกของได้ บรรทุกสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็ถ้าใครจำเป็นต้องใส่กระโปรงไปทำงานหรือไปเรียนเนี่ยคลิก125เนี่ยเหมาะมากๆเลยแหละ ส่วนความสูงพื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 13.3 เซนติเมตร ก็ไม่ได้เตี้ยมากนะครับ 13.3 ก็อยู่ในค่าเฉลี่ยแบบกลางๆเนาะ ส่วนชุดแฟริ่งตรงนี้นะครับ ด้านข้างตัวเนี้ยคำว่า PGM FI ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ชุดแฟริ่งด้านข้างนะครับล้อซีลวดก็จะมีคำว่าคลิกนะครับ ในสีขาวก็จะเป็นสีดำเทาเนาะ ส่วนในรุ่นสีดำนะครับ สีดำล้อซี่ลวดก็จะเป็นสีแดงนะครับ คลิกที่เป็นแดงเทานะฮะ แต่ว่าในรุ่นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเขาจะได้สติกเกอร์นูนนะ สีเงินนะครับ สีสวยนะ แต่ว่าในตัวชุดกันตกด้านท้ายนะครับ ของคลิกเนี่ยก็จะเป็นโลหะเนาะ แต่ว่าในเรื่องของสีเนี่ย อย่างตัวสีเทาคันนี้ก็จะได้สีดำ สีแดง ได้สีแดง ส่วนสีดำล้อแม็ก สีดำล้อซี่ และสีขาวล้อซี่ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่ามีแค่สีแดงเนี่ยที่มีกันตกเป็นสีแดง ส่วนชุดไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของ Honda Click เนี่ยก็จะเป็นแบบ Full LED เลยนะ ทั้งตัวไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ดีไซน์ของเขาก็จะออกแนวเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ บังโคลนของเขายื่นออกมานะฮะ จากส่วนท้ายเนาะ แล้วก็จะเป็นบังโคลนแล้วก็ไฟสองป้ายอยู่ตรงนี้ มีคำว่า Honda อยู่ข้างล่าง แล้วก็เม็ดทับทิมสีแดง ซึ่งดีไซน์ของเขาก็จะเป็นแนวสปอร์ตเนาะ แนวโฉบเฉี่ยวนะครับ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งนะครับที่จะแตกต่างกันของรุ่นล้อแม็กก็คือสีในชุดแฟริ่งตรงใต้เบาะนะครับ จะเป็นสีแดงหมดเลยนะ ทั้งรุ่นสีเทา สีแดง และสีดำ จะแตกต่างจากตัวรุ่นล้อแม็กเนาะ ที่ตรงนี้เขาก็จะให้เป็นสีดำมา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝาปิดตรงนี้ก็คือที่ใส่ของแบตเตอรี่นะฮะ เขาก็จะเอาไว้ข้างล่างตรงนี้แหละ คอนโซลกลางด้านหลังตรงนี้นะ ในรุ่นสีเทาก็จะเป็นสีเทา สีแดงก็เป็นสีแดง ส่วนสีดำก็จะเป็นสีดำมันเนาะ แล้วก็ แน่นอนนะครับในรุ่นล้อแม็กเนี่ยตัวกุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจ smart key ซึ่งมันจะมีความสะดวกสบายมากเลย ส่วนเก๊ะใส่ของนะครับทางด้านขวานะครับก็จะเป็นเก๊ะตื้นๆนะครับตื้นมากเลยนะ ส่วนเก๊ะใส่ของทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะลึกลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นแบบเปิดโล่งนะสามารถใส่ขวดน้ำได้ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับอย่างของผมก็ใช้ของซัมซุงเนาะก็ใส่ได้แต่ว่ามันจะอยู่แบบประมาณนี้นะ มันจะไม่ได้อยู่ลึกมากแต่ว่าของคลิก125เนี่ยจะไม่มีอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดชาร์จไฟนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ในคลิก160เท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับใครที่ต้องการก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้โดยร้านแต่งมอเตอร์ไซค์ทั่วไปมีนะฮะหรือว่าจะซื้อมาทำเองจาก Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันอันนึงก็มีตั้งแต่ราคา100กว่าบาทนะครับจนถึง 200-300 ก็แล้วแต่คุณภาพเนาะแล้วแต่ดีไซน์ของชุดชาร์จตัวสีแดงนี่สวยนะมันจะเป็นสีแดงมันๆเลื่อมๆเนาะแล้วก็มีตะขอแขวนของมาให้ ส่วนเวลาเราจะเปิดใต้เบาะก็กดจากตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถเปิดใต้เบาะ ขึ้นมาได้นะฮะเดี๋ยวเราไปไล่ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานก่อนละกันเนาะ ตัวประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่แล้วก็ตัวมือเบรกก็จะเป็นแบบมี parking มาให้นะครับก็คือสามารถล็อกเบรกหลังได้ก็จะมีประโยชน์นะครับเวลาเราไปจอดในทางลาดชันเนาะทางที่มันมีเนินไงส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมี idling stop นะฮะแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทมือที่อยู่ทางด้านล่างซึ่งในรุ่นล้อแม็กเนี่ยก็อย่างที่พูดไปเนาะเขาก็จะมีแค่สตาร์ทมือเท่านั้นแต่ว่าในตัวรุ่นล้อซี่ลวดเนี่ยเขาก็จะมีชุดสตาร์ทเท้ามาด้วยแต่ว่าตัว idling stop ตัวนี้นะจะมีให้กับรถทุกรุ่นนะทั้งตัวล้อแม็กและก็ตัวล้อซี่ลวดซึ่งหลักการทำงานของเขาก็คือถ้าเกิดเราเปิด on ตอนนี้เปิด on อยู่นะเวลาเราขับรถไปจอดติดไฟแดงหรือว่าจอดอยู่เฉยๆประมาณสัก5วินาทีตัวเครื่องยนต์ก็จะดับแล้วก็ถ้าเกิดเราบิดคันเร่งตัวเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทแล้วก็สามารถทะยานออกไปได้แต่ว่าถ้าไม่อยากใช้ก็กด off ไปส่วนตัวคันเร่งก็จะอยู่ในชุดตัวเดียวกันกับตัวประกับสวิตช์ซึ่งมี2สายนะมีทั้งสายดึงเปิดลิ้นผีเสื้อและสายดึงปิดตัวปลอกแฮนด์นะครับก็จะเป็นปลอกแฮนด์ดีไซน์ของ Honda ส่วนตัวตุ้มปลายแฮนด์นะครับก็จะเป็นตุ้มขนาดเล็กนะครับเพราะว่ารถ automatic เนี่ยระบบช่วงล่างมันจะแตกต่างจากรถแม่บ้านหรือรถสปอร์ตก็คือตัวเครื่องยนต์เขาจะถูกแขวนเอาไว้กับชุดสวิงอาร์มหลังเพราะฉะนั้นความสั่นสะเทือนมันจะขึ้นมาที่ชุดแฮนด์นี่น้อยมากๆเขาก็เลยสามารถใส่ตุ้มปลายแฮนด์ที่มันมีน้ำหนักน้อยได้ส่วนตัวมือเบรกหน้านะฮะก็จะเป็นก้านสีดำนะครับแล้วก็ใน Honda Click เนี่ยเขาก็จะมีระบบ Combine Brake นะครับก็คือถ้าเกิดเรากดเบรกหลังเนี่ยมันก็จะมีชุดสลิงนะครับดึงมาที่ตัวเบรกหน้านะฮะชุดเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยแต่ถ้าเกิดกดเบรกหน้าก็จะมีแค่เบรกหน้าเท่านั้นที่ทำงานแต่ว่าแรงกดของเบรกหลังที่ส่งมายังเบรกหน้าเนี่ยก็จะมีแรงกดไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเบรกอยู่ทันทีก็ยังจำเป็นต้องกดเบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมกันส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ของ Honda Click เนี่ยก็จะเป็นแบบ Full Digital นะครับ ซึ่งก็จะบอกฟังก์ชันการทำงานของตัวรถได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็ว แล้วก็แถบแสดงสถานะอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ก็จะมีบอกตั้งแต่ 0 จนถึง 80 แต่ว่าที่ทาง Honda เขาเขียนไว้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร แถบมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆเนาะ แล้วก็บอกสถานะอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโวลต์มิเตอร์ trip A trip B ระยะทางรวม ส่วนแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะบอกสถานะของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูง ไฟ engine ระดับความร้อน เพราะว่ารถคันนี้มีหม้อน้ำเนาะ อันสุดท้ายก็คือตัว A เป็นวงกลมหมุนๆก็คือ idling stop นะครับ กด on มันก็จะสว่างเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับ มันก็จะมีไฟตัวกุญแจมาให้ด้วย เพราะว่ามันเป็นกุญแจรีโมทเนาะ ถ้าเกิดตัวกุญแจมันมีปัญหา มันก็จะมีไฟเตือนลูกกุญแจขึ้นมาให้ ส่วนตัวเบาะรถนะครับ ตัวเบาะรถเนี่ยก็จะมีความสูงเบาะนะครับ จากพื้นขึ้นมาที่ตัวเบาะเนี่ยอยู่ที่ 76.9 เซนติเมตร แล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวรถเนี่ยในรุ่นล้อแม็กก็จะหนักอยู่ที่ 113 กิโลกรัม ส่วนตัวรุ่นล้อซี่ลวดก็จะเบากว่าอยู่ 3 กิโลก็คือหนัก 110 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูจากความสูงของตัวเบาะรถรวมถึงน้ำหนักของตัวรถเนี่ยผมเชื่อว่าใครๆก็ขี่ได้นะครับ แม้แต่เด็กมัธยม เด็กม.ต้นก็ขี่ได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าใครมีช่วงขาที่ไม่ยาวมากก็สามารถขยับก้นมาทางด้านหน้า เพื่อให้ขาทั้งสองข้างของเราสามารถเหยียบลงพื้นได้เต็มเท้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ส่วนในเรื่องของความกว้างของตัวเบาะรถนะครับ เนื่องจากรถคลิกเนี่ยมันเป็นรถที่เน้นใช้งานในเมืองเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะดีไซน์ตัวเบาะที่มันความกว้างไม่เยอะมากเนาะ และเขาก็จะทำ slope ซ้ายขวาแบบนี้ลงไปด้วย เพื่อให้ขาของเราไม่ถ่างมากจนเกินไป ส่วนความกว้างของคนซ้อนเนี่ยก็จะกว้างอยู่ประมาณคืบนิดๆ แล้วก็ยาวประมาณคืบหน่อยๆ อาจจะนั่งไม่สบายเหมือนตัวรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว 160 แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานในเมืองเนี่ยมันจะคล่องตัวมากนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือใต้เบาะรถนะครับ เนื่องจาก Honda Click เนี่ยถังน้ำมันเขาจะอยู่ที่ใต้เบาะใช่ไหม เพราะฉะนั้นกล่องเก็บของเนี่ยกล่อง U-Box ของเขาก็จะถูกเบียดจากถังน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะมีความจุของตัวกล่อง U-Box เนี่ยไม่เยอะมากนะครับ ความกว้างนะครับของตัวกล่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ1คืบครึ่งนะครับ ส่วนความยาวก็ประมาณ 2 คืบ แล้วก็ความลึกนะครับอาจจะอยู่ประมาณ 1 ฝ่ามือได้นะครับ หรือประมาณ 1 คืบได้ เพราะว่า Honda Click เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นหัวเครื่องใช่ไหม เขาก็เลยไม่สามารถทำให้มันลึกมากได้ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือที่เก็บเอกสารของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวเบาะรถเนี่ย จุดนี้นะดีมากๆเลยขอชื่นชม Honda เพราะว่าเอกสารของตัวรถมันจำเป็นต้องติดไปกับตัวรถใช่ไหม ถ้าเกิดเราเอาเอกสารเนี่ยไปกองรวมกันกับข้าวของที่อยู่ภายในตัวกล่อง บางทีมันก็จะทิ่มแทงตัวเอกสารของเราทำให้เสียหายได้ ส่วนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็มีความจุอยู่ที่ 5.5 ลิตร เยอะอยู่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆที่ Honda ทำออกมาในราคาใกล้เคียงกัน ส่วนตัว rack ท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาไป ส่งของเนาะก็อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนชุด rack ท้ายใช่ไหมซึ่ง Honda Click ก็จะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาก็จะมีจุดยึด rack ท้ายเนี่ย3จุดนะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงในการบรรทุกเป็นอย่างมากคือปกติที่เราเจอกันมันจะมี 2 จุดใช่ไหมซ้ายขวาตรงนี้ถ้าเกิดเราบรรทุกหนักเนี่ยตัว rack ท้ายมันจะหักได้แต่การมี rack ท้าย 3 จุดแบบนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับ rack ท้ายเป็นอย่างมากส่วนพักเท้าคนซ้อนนะครับก็จะเป็นโครงเหล็กนะฮะที่ยึดติดกับตัวโครงรถหลักที่อยู่ด้านในตัวพักเท้าก็จะเป็นเหล็กแล้วก็มียางหุ้มแล้วก็มีตัวกันส้นเท้าตรงนี้มาให้ซึ่งเวลาเราเอาไปขนของจุดนี้แหละเป็นจุดมัดของของเราแล้วก็ตัวแข้งเครื่องนะครับของคลิก ในรุ่นล้อซี่ลวดเนี่ยเขาก็จะมีคันสตาร์ทเท้าเนาะอย่างที่พูดไปส่วนตรงนี้นะครับก็คือหม้อกรองนะครับก็จะมีคำว่า ESP นะฮะแล้วก็ขาตั้งข้างนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะก็จะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ขาตั้งคู่ก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ยกรถได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวรถมันมีน้ำหนักไม่เยอะมาก ส่วนระบบ ช่วงล่างนะครับตัวล้อซี่ลวดกับล้อแม็กเนี่ยจะมีขนาดวงล้อที่เท่ากันเลยก็คือขนาด 14 นิ้วนะครับในตัวล้อซี่ลวดเนี่ยตัวยางก็จะเป็นไซส์ 180/90 ขอบ 14 แต่ว่าในรุ่นล้อแม็กนะครับ ก็แน่นอน เขาก็จะได้ล้อแม็กนะครับตัวยางก็จะเป็นยางของ IRC แบบไม่มียางในหรือว่ายาง tubeless ซึ่งวิธีการปะเนี่ยก็จะแตกต่างกันเนาะล้อซี่ลวดเนี่ยเขาก็จะมียางในถ้าเกิดยางรั่วก็จำเป็นต้องถอดยางในออกมาปะแต่ว่าในรุ่นล้อแม็กก็สามารถแทงตัวหนอนปะได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมรุ่นล้อซี่ลวดของคันนี้นะครับคันสีดำจะได้ยาง IRC แต่ว่า รุ่นล้อซี่ลวดคันสีขาวคันนี้จะได้ยางของ V Rubber ซึ่งก็อย่าแปลกใจไปนะครับเพราะว่าโรงงานยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะลดการสต็อกของใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนเพราะฉะนั้นการมีอะไหล่มาส่งให้กับโรงงานประกอบได้ทันท่วงทีก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการลดต้นทุนซึ่งการมี2ยี่ห้อก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อลดความเสี่ยงของการส่งอะไหล่ไม่ทันส่วนระบบห้ามล้อนะครับ ระบบเบรกเนาะก็จะเป็นจานดิสเบรกหน้าเดียวนะครับไซส์ 190 มิลลิเมตรเหมือนกันเลยนะครับทั้งรุ่นล้อแม็กแล้วก็รุ่นล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชิน1ลูกสูบตัวโตแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่คนชอบถามกันก็คือว่า ล้อแม็ก กับล้อซี่ลวดแบบไหนดีนะครับจริงๆมันดีคนละแบบนะครับล้อซี่ลวดเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของน้ำหนักของตัววงล้อที่เบากว่าแล้วก็ความยืดหยุ่นของตัวล้อซี่ลวดก็จะมีมากกว่าเราจะสังเกตได้จากพวกรถวิบากเขาก็จะใช้ล้อซี่ลวดหมดเลยแต่ว่าล้อแม็กนะครับ ข้อดีของล้อแม็กก็คือมันจะมีเสถียรภาพของน้ำหนักของตัวล้อแม็กเนี่ยที่ดีกว่าคือพูดง่ายๆว่าเวลาล้อแม็กมันหมุนนะมันจะมีการแกว่งของตัวล้อแม็กเนี่ยน้อยกว่านะครับมันจะเห็นผลชัดเจนเวลาเราวิ่งที่ความเร็วสูงๆส่วน โช้คอัพนะครับก็จะเป็นแบบ telescopic แกนโช้คขนาด 26 มิลลิเมตรกระบอกโช้คก็จะเป็นสีดำเนาะเป็นสี powder coat ที่บอกไปนั่นแหละ ส่วนระบบ การสะเทือนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ Unique Swing ก็คือใช้ตัวเครื่องยนต์เป็น swing arm แล้วก็จุดหมุนของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ แต่ว่าในคลิกตัว 160 ตัวใหม่เนี่ยก็จะย้ายขึ้นมาข้างบนแล้ว เพราะฉะนั้นตัวโช้คอัพด้านหลังก็จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะ feeling การขับขี่จะแตกต่างกันถ้าเกิดเอา 125 ไปใส่กับ 160 หรือเอา 160 มาใส่กับ 125 ตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับมีข้างเดียวเป็นสปริงสีดำแล้วก็ตัวโช้คอัพก็จะอยู่ด้านใน ส่วนวงล้อด้านหลังนะครับแน่นอนรุ่นล้อซี่ลวดก็จะได้ล้อซี่ลวด แล้วก็ยางในรุ่นล้อซี่ลวดก็จะเป็นไซส์ 90/90 ขอบ 14 ตัวเบรกก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ในล้อแม็กก็เช่นกันนะครับ ในรุ่นล้อแม็กเนี่ย ก็จะเป็นยางไซส์ 90/90 ขอบ 14 แล้วก็ยางเป็นแบบยาง tubeless เป็นเบรกแบบดรัมเบรกด้วยเช่นกัน ส่วนท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียของคลิก 125 เนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะฮะ มีรูไม่ใหญ่มากเนาะ การ์ดกันความร้อนก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ยาวลงมาเนาะ คุมลงมาจนถึงข้างล่างตรงนี้ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ เป็นการ์ดหม้อน้ำเป็นพลาสติก แล้วก็จุดนี้นะครับ ขอชื่นชมคลิก 125 ก็คือเขาก็จะมีบังโคลนน้อยนะครับ กันไม่ให้โคลนที่ติดกับล้อรถเนี่ยกระเด็นเข้าไปยังห้องเครื่อง ซึ่งในรถบางรุ่นก็ไม่ได้ทำขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือสามารถกันโคลนกันดินได้ดีเป็นอย่างมากเลยแหละ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ทั้งคลิก 125 ตัวรุ่นล้อซี่ลวดและรุ่นล้อแม็กใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซีนะฮะ แต่ว่า cc จริงของเขาจะอยู่ที่ 124.8 cc ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 52.4 มิลลิเมตรและก็ระยะชักอยู่ที่ 57.9 มิลลิเมตรส่งกำลังแบบสายพาน CVT นะครับ แล้วก็จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด PGM FI ให้อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิง 5.5 ลิตรเนี่ยก็สามารถเดินทางได้มากกว่า 300 กิโลเมตร ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ ตัวรุ่นล้อซี่ลวดเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 53,000 บาท ส่วนรุ่นล้อแม็กเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 58,000 บาท ราคาก็จะห่างกันอยู่ 5,000 บาทนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตัวรุ่นล้อแม็กจะได้ก็คือล้อแม็กนั่นแหละอย่างที่พูดไป แล้วก็ตัว กุญแจ smart key นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ รุ่นล้อซี่ลวดจะได้ก็คือคันสตาร์ทเท้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะไปใช้งานในลักษณะไหน แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ย Honda Click 125 เนี่ยผมว่าราคากับสมรรถนะของเครื่องยนต์มันโอเคดีอยู่เหมือนกันนะครับ คือผมไปเที่ยวในหลาย ๆ จังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่หรือเกาะช้างอะไรพวกนี้นะเขาก็จะใช้รถเช่าที่เป็นรถคลิกนี่เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะคลิก 125 เนี่ยซึ่งผมเองก็เคยไปเช่าขี่เหมือนกันนะครับ การขับขี่ของคลิก 125 เวลาขึ้นเนินทางชันๆในเกาะเนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆ แม้แต่ซ้อน2ก็ยังสามารถเดินทางได้แบบสบายๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รถใช้งานสักคันหนึ่งแถวบ้านนะครับ Honda Click 125 ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าราคาค่าตัวมันไม่ได้สูงมากเนาะส่วนจะใช้ล้อซี่ลวดหรือใช้ล้อแม็กก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้ละกันนะครับ เพื่อนๆรู้สึกชอบรุ่นไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะ ส่วนในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ก็คือบริษัทชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาเนาะแล้วก็นอกจากคลิกแล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับ อย่าง ตอนนี้ฮิตกันมากก็คือ จิ้งหรีดน้อยนะครับ ก็คือ Honda Lead 125 นั่นเอง แล้วก็รวมถึง รถรุ่นเก่าอย่าง CBR 150 สีแดงคันนี้ ที่นี่ก็มีนะครับ รวมถึงรถ ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Forza 350 นี่ มีทั้งสีดำและสีแดงตอนนี้นะ ใครสนใจก็โทรศัพท์มาติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ